หลับคักหลับแน่แท้บัด อุ้ยหมอยหน่อยนะกวนพร้อม พี่ เฮ้ย ไปนอนบ้าน เฮ้ย ดีทำคนซะเนาะ บรรยากาศย่ามดึกๆช่วงหาหกทุ่มพี่น้องครับ ผู้จัดการ บีดิจันป่องดิ ฮะ
ว่านอนเฝ้ายายว่านอนเฝ้ายายว่าซั่น
บ่
อืม นอนเฝ้ายายยายสิบ่อยู่นำแล้วว่าซั่น
เอา พี่น้องครับ ใส่ โอ้ย รับแล้ว ก่อนแล้ว เอาไฟก็ลุกแห้งแท้แต่มันจะบ่ใหม่บ่ล่ะ อ๋อเปลวเทียนเลยซื่อ บุ้ยรับเบิดแล้วสองพนอ อืม รับคักรับแน่แท้บัด อุ้ยหมอยหน่อย นะกวนพร้อม พี่ เฮ้ย ไปนอนบ้าน โอ้ย ลุก คือมานอนอยู่นี่ ลุก พ่อละหาอยู่
แม่มูยายมูยายอยากคนไปอยากรู้อยากรู้อยากคนไม่ร้าย
จุดถูกไปย่ายแล้วไป
เนี่ยค่ะ
ไปจุดถูกบอกย่ายกันที่ละ เฮ้ย ดีทำดีทำคนซะเนาะ จาน จาน บุ้ยกินเหล้าไหม คือแห้งจะเอา จาน โอ้ คือได้มานอนอยู่พี่
ฮะ อิหยังอีก
นอนเฝ้าย่ายคือบ่
นอนเฝ้ายายแล้วครับอ้าย
โทษเด้อหัวขวน
อืม
กินเหล้าคือแห้งแท้
โอ้ยโอ้ย มึงเว้นฝักเหนือน้องเขากระจวนน้องเขาจักหน่อยตัวอ้าย
ฟักเนื้อฟักเนื้อ
แม่นครับ
ไว้จะขวดเราเขา
สองหัวใหญ่สองหัวใหญ่
สองขวดใหญ่
แม่นครับ
จุดถูกบอกยายแสดงว่าจะนอนมูยายมามือนี่ล่ะ
แม่นครับพอยายบ่อยู่เฮาเลยครับ
เออดีน้องดีดีดีไงเอ้ยหลานชายเจ้า พออมานอนเป็นโฝเป็นมูได้ยายเด้อ มันยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ ไปจุดถูกบอกยายบักหลาไป บอกไปไงเนี่ยล่ะ ขอ เด็ดเด็ด หวดสีมานี่หวดสีมานี่
ยายเอ้ยยายเอ้ย ดี พอเดี๋ยวที่แกเริ่มเลยแกเริ่มเลยแกเริ่มเลยเรียนเรียน
ยายครับยายบ่ได้ไปอยู่กับผมผมมานอนเป็นหมู่ยายนะครับมื้อนี้ครับเออ นอนเป็นหมู่ครับมื้อนี้
อืมเอา ว่าล่ะพี่น้องครับบ่มีใครให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ สุดเถือยังบ่แรงมากย่านนอนหมองนี้ครับ แล้วก็ทีวีที่หมองมันยืนนี่นอนเบิ่งทีวีเพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลานเพิ่น เชียร์มวยดังที่หนึ่ง มากหลายมวยนี่ โอ้ยน้อยใหญ่เอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องเด้อที่ ร่วมแสดงความอาลัย ที่แรกผมแจ้งพี่น้องไปว่า อ่าย้ายตกปลาวันพุธแต่ว่าตกปลาวันอังคารนะพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าสภาวะตอนนี้เพิ่นบ่ให้เอาไว้หลายมือนะครับทางการเฮา นะครับผมเพิ่นบ่ให้เอาไว้หลายมือพี่น้อง นะครับก็เลยต้องได้เฝ้านะครับส่งย้ายครับผมนะครับอืม มาครูบอกย้ายบักละเฮ้ย นะครับกับ กับ นอนนอนเดี๋ยวพัดลมมาเปิดยังบ่ฮ้อน
โอ้ยนอนต่อได้บัด
จะให้ลูกหลานตื่นถ่วงได้ไหมไงเด้ออย่าได้หยังกับว่าขอฝันโลด อืม
ไอ้เด็กที่
ออกฝันอาจารย์ป่องพอบีโลดไม่ไงเด้อ ไงเฮา นะครับ นอนดูล่ะเดี๋ยวซ้อมมันใหญ่ก่อน ทุนนะ หลับตา เออคิดยังคนนอนรับนี่เว้ย โอ้ยผู้จัดการ คือว่านอน บ่ อืม ว่าจะขวดก็เหี้ยป่อง สองขวดไงสิ
นอนครับ มีอะไรครับนอน
เตือนลูกจะเศร้าเด้อ
ครับผม
เฮ็ดได้กินแนวอยู่ให้พี่น้องผู้บนมา ซอยการซอยงาน หลับแล้ว หลับให้สบายได้แม่เด้อ อย่าห่วงอีหยังเด้อ ให้เด้อ ลูกสะพานฟ้าจะคงให้ลูกเต่าเราบ่ลงพี่ ยายไป สบายได้แม่เด้ออะไรจากลูกหลาน ทุกคน สาธุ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  เฮ้ย ไงเลย ผู้จัดการ ห่วยรับละที ห่วยรับละที
ง่าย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 
ฮะ
ได้
ฮะ เราจะนอนดีบ่
โอ้ยว่าบ่ปลุกสองคนนี่ก็เสือกรับไปนำอยู่
บ่ เดี๋ยวแอบาก่อนเขาจะนอนเขาเมียนเก้าอี้ก่อน จัดเก้าอี้ในหลาไป จัดเก้าอี้ครับจังเนี่ย เดี๋ยวขยงขยะ เพื่อมาเอื้อนแขกคนมา พี่น้องว่าตัวมาโฮมกันพี่น้องครับ สิได้ นั่น บ่ต้องบ่ต้องเลี้ยงดอกไอ้ว่า งับเข้าไป
อ๋อใช่เป็นระเบียบ
เอองับงับเข้าไปรถ เออบ่ต้องเลี้ยง อืม นี่ ครับ ยายตกปลาวัน อังคารนะพี่น้องเด้อนะครับเนื่องจากว่า เพิ่นบ่ให้ไว้โดน นะครับเพิ่นบ่ให้ไว้โดนนะครับบ้านเมืองเฮาตอนนี้เดือดความที่ โรคระบาดหลายนะครับ พี่น้องครับบ่ได้มาหลายกันนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์มันบ่ว่ากันพี่น้องครับอืม เฮาต้องปฏิบัติตาม บ้านเมืองที่เพิ่นเป็นตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วไปผู้จัดการ ครับผม อ่ะสำหรับคำขึ้นนี้กับคงสิ ขยันไปพักผ่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ร่วมแสดงความอาลัยมา ขออย่าเรื่องสิ่งเกิดขึ้นกับผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับบ่เจ็บบ่จนครับ ปลอดภัยจากโรคจากภัย สุขภาพแข็งแรงขอให้บ้านเฮาโควิดซาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสู้ๆกับผมขอบคุณหลายครับ